สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับสวัสดีผู้ติดตามทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ ผม เขาเรียกอะไรแดดมันส่องเลยนะ นะครับพอเห็นหน้านะ เข้ามาแล้วทักทายหน่อยครับเข้ามาแล้วทักทายกันหน่อย ขอ คอมเมนต์ขึ้นไหมครับคอมเมนต์ขึ้นไหมนะครับ เสียงชัดไหมครับคุณยิ้มหวานเสียงชัดไหม ได้ยินเสียงไหมครับ เสียงชัดไหมครับเสียงชัดไหม ตอบหน่อยครับตอบหน่อยได้ยินเสียงกดหนึ่งให้ผมหน่อย ลายเสียงเล่นวันไหนบ้างครับเล่นทุกวันก็เดือนละ600เล่นพฤหัสถึงอาทิตย์เดือนละ500เล่น ศุกร์เสาร์อาทิตย์เดือนละ400ครับ โอเค ผมมางานแต่งน้องผมนะครับจัดอยู่ที่โรงแรมน้องชายผมนะครับ ก็นี่ก็ไม่รู้จะเอาเวลาตรงไหนวิจารณ์นะครับผมก็เลย ใช้เวลาว่างตรงเนี้ยนะเดี๋ยวขึ้นไปรับแขกไปดูแขกนะครับ ไปช่วยดูแขกก็เลยเดี๋ยวใช้เวลาตรงนี้สัก15 นาทีนะครับวิจารณ์ไม่ยืดเยื้อนะครับเอาเนื้อน้ำไปนะครับ วันนี้ใส่ทรงใส่สูทอย่างรอเลยวันนี้เดี๋ยวนี่ โอ้โหตัดสูทมาเรียบร้อยเลยงานแต่งน้องชายผม น้องแท้ๆน้องคนเล็ก นะครับจบแล้ว นะครับ ก็เดี๋ยวนะครับแจ้งลูกค้าก่อนนะครับ รอบแรกเนี่ยผมว่าผมไปไม่ทัน รอบแรกนะ รอบแรกที่วิถีไทยอ่ะเดี๋ยวผมฝากทีมงานภาคให้ก่อนนะครับผมไปไม่ทันหรอก ดูแลวกว่าจะออกไปนี่ก็เที่ยงผมว่าจะออกไปเที่ยงเสร็จแล้วผมจะไปภาคช่อง7นะครับเดินทางวันนี้ผมจะภาคด้วยตัวเองนี่2รอบ ก็คือช่อง7สีนะครับ ช่อง7สีแล้วก็ราชดำเนิน2รอบนะครับช่องแรกคงฝากภาคก่อนแจ้งลูกค้านะ ผ่านไปทางนี้นะครับ แจ้งลูกค้าผ่านไปทางนี้นะครับ ว่า ผมจะพากด้วยตัวเอง2รอบ ช่อง7สีแล้วก็ราชดำเนิน ช่อง PPTV ผมฝากภาค เนื่องจากว่า ผมติดการแต่งน้องชายผมนะครับติดงานแต่งน้องชายผม ไปไม่ทันนะครับไปไม่ทัน ไปแล้วมันรีบๆผมไม่ชอบ นะครับ ข้อมูลช่องเจ็ดสีนะครับเดี๋ยวตัวเล่นนะครับวิถีไทยเดี๋ยวผมโทรหาโอโคราชเสร็จแล้ว จะลงบอกไว้ในลายเสียงนะครับเดี๋ยวโทรให้เลยก็ได้เดี๋ยวโทรให้เลย นะครับเดี๋ยวโทรให้เลยตอนนี้เลย จะได้ไม่ต้องรอในลายเสียง ญาติพี่น้องมาเพียบเลยนะ ผมโทรหาโอโคราชก่อนนู่นตื่นนี่ยัง นะครับสวัสดีทุกคนนะครับ เดี๋ยว คอมเมนต์สวัสดีคุณยิ้มหวานนะครับคุณอุมาพรสวัสดีครับ สวัสดีครับบางสวัสดีครับคุณวิรัตสวัสดีครับคุณลีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับชัดเจนสวัสดีครับบางได้เสื้อแล้วครับสวยมากขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากครับที่ช่วยอุดหนุนครับสวัสดีพี่ประเทืองครับ สวัสดีคุณสุชาติสวัสดีคุณวันชัย คุณอุมาพรถ้าเขาย้ายศึกนะครับ คงจะเป็นคู่เหนือธรณีนะโอไม่รับ เอ้านะครับก็ ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวว่ากัน คืออย่างนี้เดี๋ยว เมื่อวานนี้นะครับมันมีคู่เหนือธรณี นะครับที่ว่ามีปัญหามีประเด็นกันซึ่ง ผมก็สี่ยกเนี่ยผมไม่ได้เล่นนะแต่ว่า โทรฟังหู นะครับโทรฟังหู สามยกเนี่ยดูเหนือธรณีได้เปรียบนิดๆไม่ได้อะไรมากมายไม่ได้เอาชนะเห็นชนะท่วมแต่ราคาอยู่ประมาณ2-3-1 ออกมายกสามเนี่ยก็ดูว่าเจ้า รุ่งแสงตะวันเนี่ยก็เริ่มโต้มาเริ่มทำได้ไม่ถึงกับแพ้ ยกสี่ชนะเฉียบยกห้าไม่ได้อะไรกันมีเหนือธรณีศอกกลับแล้วก็กระโดดเข่าลอย ไอ้ถีบหน้าไปแค่นั้นแหละนะครับซึ่ง ไม่รู้นะผมมองรุ่งแสงตะวันชนะ นะครับนะ แต่เราไม่ได้อยู่ในเวทีเราไม่เห็น นะครับก็เอางี้ดีกว่า พี่ป๋องอ่ะมิสเตอร์ป๋องอ่ะ มิสเตอร์ป๋องอ่ะ ยังเป็นผู้บรรยายเป็นพิธีกรอ่ะเขานั่งอยู่หน้า เขาดูมวยอยู่ข้างสนามตลอด เขายังบอกว่า เขาดูมวยไม่เป็น ผมก็งงชิบหายเลย นะครับ โอ้เหนือธรณีนะครับลูกรักจริงๆอ่ะแต่เด็กมันไม่รู้เรื่องหรอก นะครับแต่ผมไม่รู้ว่าเหนือธรณีมันต่อยทรงสวยเต้นสวยกรรมการชอบอะไรอย่างนี้หรือเปล่าผมอันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับผมไม่มั่นใจนะครับ นะครับอ้าวนะครับก่อนอื่นก็ก่อนที่จะทำการวิจารณ์นะครับก็ฝากตัวช่วยผมด้วยนะครับก็เครื่องมีเหลือนะครับเพราะว่าผมเติมเครื่องมาอาทิตย์เนี่ย40เครื่อง นะครับ40เครื่อง นะครับ40เครื่อง น่าจะพอรองรับในวันนี้นะครับ บางตอนภาคอย่าโหได้ไหมครับมันเสียจังหวะเล่นครับไม่ได้ฟังราคาขอบคุณครับ มันแล้วแต่คู่พี่แล้วแต่จังหวะ ที่ผมโหที่ผมร้องเชียร์เนี่ยเพราะว่ามันคู่ไว้นั่นไงคู่เมื่อวานเนี่ยคู่ที่เกือบพลิกอ่ะ เราต้องช่วยเชียร์นะครับต้องช่วยโห เพราะว่าลูกค้าเนี่ยผมสั่งเล่นมามันลองแพง นะครับ มันรอต้องรอให้เบียดให้ได้นะครับผมก็ใจอยู่นะครับจะเอาราคาอย่างเดียวเนี่ย บางทีมันไม่ได้มันต้องช่วยตึงสถานการณ์ช่วยกันเชียร์ เฮ้ยมึงช่วยเชียร์หน่อยดิพวกเราบอกบนเราเฮ้ยมึงช่วยเชียร์หน่อย มันมีผลนะครับอย่าคิดว่าราคาต่อรองอย่างเดียว ถ้าไม่โห่ไม่ร้องไม่เชียร์มวยเนี่ย ไม่มีผล ราคามันไม่ไหลรองถ้าคุณไม่ดันรองกันไม่ร้องรองไม่ร้องเล่นกันเนี่ยจะให้ผมยืนภาคอย่างเดียวเนี่ย มันไม่ได้สไตล์ผมมันแบบนี้ไง ผมคนเล่นนะครับพอผมลองมาผมเชียร์มาผมก็ต้องร้องต้องโห่ต้องเชียร์ในการเล่น นะครับผมคนเล่นนะครับมันก็อย่างนี้แหละพี่ถ้าฟังหูเล่นมันก็อย่างนี้มันต้องช่วยเชียร์กันช่วยโห่ช่วยกันกดดัน บีบสถานการณ์ นะครับไม่เมื่อวานถ้าไม่มีคนช่วยเชียร์ช่วยโห่ช่วยร้องเมื่อวานเนี่ย พลิกยาก คู่เจ้าสตังทองอะนะครับยืนพากกันเฉยๆเนี่ยจบ นะครับมึงตั้งกัน10 1กู8รองกู5รองมึงต่อมาดิ ก็ไม่มีคนกล้าต่อราคามันเลยข้ามไปเหมือนได้ไงก่อนชกอ่ะลูกค้าได้ออกตัวเพราะว่านี่แหละช่วยโห่กันถ้าไม่มีพวกผมช่วยโห่เนี่ยจบ ถ้าคุณไม่เชียร์กันไม่ช่วยกันเชียร์ไอ้พวกต่อก็นิ่งจบ นะครับเข้าใจอยู่นะครับแต่อยากให้จะเข้าใจมุมผมนะ ทำไมผมต้องเชียร์ นะครับเพราะว่าเราได้ลองแพงพาลูกค้าเล่นลองแพงมาเนี่ย นะครับส่วนตัวผมก็ลอง นะครับมันก็ต้องเชียร์เรื่องปกติครับเรื่องปกติ นะครับเรื่องปกติถ้ามวยมัน ไม่ใช่แพงขนาดนั้นเนี่ย ไม่จำเป็นต้องเชียร์ดังๆไม่จำเป็นต้องโห่แรงๆนะครับแต่มวยในสถานการณ์อย่างนั้นเนี่ยมันต้องช่วยกันเชียร์ครับ ช่วยกันเชียร์อยากให้เข้าใจในมุมนี้นะครับผมไม่ได้เชียร์ทุกคู่หรอกมวยอ่ะนะครับไม่ได้เชียร์ทุกคู่หรอก แต่คู่นะมันแพง คือไอ้ทศกัณฐ์อ่ะ อยากให้ลูกค้าได้ออกตัวได้นะครับก็เลยต้องมี action ในสนามหน่อย นะครับต้องมี action ในสนามหน่อย เกือบพลิกอ่ะ นะครับเมื่อวานเนี่ยออกตัวได้สบาย นะครับ เมื่อวานนี้ ไม่เสียตังค์เลยอ่ะ3 รอบผมพากนะ2 รอบ นะครับสองรอบไม่มีอยู่ตัวแพ้เลยมีอยู่ตัวสกันตัวหนึ่งก็ออกตัวได้ให้มาสิงห์ดำยุสุราชทั้งต่อทั้งรอง นะครับทั้งต่อทั้งรอง นะครับ เมื่อวานสิงห์ดำทั้งต่อทั้งรอง เอ้านะครับว่าวันนี้ต่อ เมื่อวานเล่นมวยช่อง3เสียทุกคู่เลยครับบัง สวนผมดิ เมื่อวานให้3ดาวไอ้นู่นเข้าหมดเมื่อวานได้ตังค์หมดเอามาว่าวันนี้ครับคู่ที่1ของรายการนะครับเป็นมวยแก้มือกันล้างตากัน นะครับ ฝ่ายแดงนี่คือเจ้า <coughs> เพชรนะครับสวนหลวงรถยกกับแสนกล้าหนุ่มบางกะดีคู่นี้เคยต่อยกันมาแล้ว นะครับคู่นี้เคยใช้บริการกันมาแล้วต่อยกันที่ราชดำเนินนะครับแสนกล้า รู้สึกว่าแสนกล้าจะชนะมานะครับ เจ้าเพชรเนี่ยเป็นมวยบู๊สู้ดีแหละนะครับหัวจิตหัวใจดี111นะครับ ตามพิกัด นะครับส่วนเจ้าแสนกล้าก็111ตามพิกัด คู่นี้ราคาเลทเนี่ยวันนั้นมันเปิดอยู่ แสนกล้า 19.54โดยประมาณ นะครับ 19.54โดยประมาณ นะครับ คู่นี้เนี่ยวันนั้นเนี่ยผมเอาง่ายๆเลยนะมวยที่มันแพ้ชนะกันวันนั้นเนี่ยมันแพ้ด้วยฝีมือมวย แพ้ด้วยสมองมวย มวยที่จะแก้มือกันได้เนี่ย เราต้องดูประกอบคือหนึ่ง วันนั้นมันแพ้ชนะกันยังไงแพ้เพราะกำลังถ้าแพ้เพราะกำลังเนี่ยไปซ้อมมาใหม่เนี่ย มันแก้ตัวง่ายมันแก้มือง่ายแต่มวยที่จะแพ้จังหวะแพ้ไอคิวกันเนี่ย เป็นปี พี่เป็นปี มันถึงจะแก้มือกันได้หรือต้อง 4-5 ไฟต์หลังจากนั้นไปพัฒนาตัวเองขึ้นมาก่อนให้ไอคิวมวยสมองมวยมันไล่คู่ชกทันก่อน นะครับ อย่างนี้ผมยังดูไม่น่าจะแก้มือได้ยังเวลามันกระชั้นชิดไปแต่ว่าคงจะได้เสียเบียดพลิกไปพลิกมา และทีมงานพี่หนุ่มบางกะดีเนี่ยนะครับเขาก็คนเล่นทำนิดทำหน่อยราคามันวิ่งดีเราเข้ามวยอย่างเงี้ยไปเนี่ยผมเชื่อว่าออกตัวง่าย ผมเชื่อว่าออกตัวง่ายแสนกล้าเนี่ยเล่นแสนกล้าได้เปรียบแพ้ชนะไม่รู้แต่เล่นแสนกล้าได้เปรียบ แต่งคุณจะโต๊ดจะอะไรก็ได้เปรียบไปแสนกล้าคู่สองเพชรพนมกับเพชรเดินดงคู่นี้มาแทนทั้งคู่ เคยต่อยกันหรือเปล่าวะผมคุ้นๆว่ะคู่เนี้ย จำไม่ได้ นะครับเพชรพนมสอสลาชีพอูดอุดร อยู่กับพี่คมเพชรลูกพระบาทอ่ะ ต่อยกับเพชรเดินดงวอวันทวีเพชรเดินดง น่าจะซ้อมคนจัดเก็บตัวอยู่คนจัดขวางแทงเสียบฝีมือ ส่วนเจ้าเพชรพนมนี่เข่าล็อกมีขวางมีตีเด็กมีอนาคตทั้งคู่คู่นี้ผมชอบไปที่เพชรพนมนะครับชอบเพชรพนม นะครับอยู่ซุ้มใหญ่สีเสื้อดังนะครับแต่ก็คู่ขี้นะ ทางมวยอะไรพวกเนี้ยแต่ว่าลูก ลูก เข้าโกอ่ะ เพชรพนมมันมีลูกหักล้ม มีลูกขวางมีลูกรู้จักเร่งรู้จักผ่อนไฟหลังเนี่ย มัน แพ้สิงห์ดำยุสุราชมาด้วยกันทั้งคู่ นะครับแพ้สิงห์ดำด้วยกันมาทั้งคู่ เพชรพนมยังต่อยได้ไซส์ นะครับยังต่อยได้ไซส์แต่เพชรเดินดงนี่แพ้ขาดเลย แพ้สิงห์ดำคู่นี้มองไปแล้วยังชอบไปที่เจ้าเพชรพนมครับสอสละชีพนะครับมวยเคยชนะมา คู่ที่3นี่ก็มาแทนอีกเพชรนำโชคสอโต้งปาจีนนะต่อยกับอาลีฟสอเดชพันธ์116เพชรนำโชคนี่116.4 1.4นะครับส่วนอาลีฟนี่116ตามพิกัด คู่นี้เนี่ยเจ้า เพชรนำโชคนี่มาแทนเดิมที นัดประกบรายการว่าใครวะ อาลีฟกับใครนะผมลืมละ ไปแล้ว นะครับ อาลีฟต่อยใครนะตอนแรกอ่ะ อ๋อ9 ล้านมาแทน9 ล้านสจแดนระยอง เพชรนำโชคนะครับฟอร์มหลังนี่ชนะคะแนนมงคลชัยแฟร์แท็ก ชนะยกที่3ครับ กิษณาชัยรองสมัครอบจ.อุดรนะครับ ไอ้แฝดเหล็กคู่เนี่ยเพชรยินดีมีเดชเพชรกับเพชรเดชที่เป็นแฝดเหล็ก เกียรติเพชรเขาก็มีเพชรนำโชคกับเพชรนำชัยซึ่งเป็นแฝดเหล็กเหมือนกัน ไอ้พวกนี้แข็งเหนียว5 ยกเล่นมันแล้วสบายใจคุณเล่นมันเนี่ยได้ลุ้น5 ยก เตะขาต่อยหมัดอาวุธแรงๆนะครับทีมงานสจโต้งเนี่ยไปเชียร์อยู่ในมุมก็ได้เปรียบแล้ว อาลีฟสอเดชพันธ์เนี่ยนะครับรูปร่างดีกว่าใหญ่กว่าขวางแทงเสียบอาจจะพลิกได้ แต่ผมมองว่า คืออาลีฟเนี่ยแพ้แล้วแพ้เลยแน่แต่พวกนี้เนี่ยมันเหนียวมัน5 ยกมันยังมีลุ้นมีกำปั้นมีต่อย มันได้ลุ้น5 ยกอ่ะเพชรนำโชคถึงแม้จะมาแทน นะครับถึงแม้จะมาแทนผมชอบธาตุมวยชอบทรหด ลูกมึงทีกูทีมึงทีกูทีอาลีฟโดนแล้วมีเซมียุบมีย่นได้ นะครับมีเตะ โดนเตะขานี่อาจจะน็อกได้นะครับ ขึ้นมาก็น่าจะใส่ไปที่เพชรนำโชคก่อนนะเพราะว่าอาลีฟเนี่ยต่อยเนี่ย อาวุธมันไม่ค่อยชนะน็อกใครหรอก นะครับไม่ค่อยชนะน็อกใครได้หรอกเพราะอาลีฟมันเป็นมวยจุกจิกมีขวางมีแทง นะครับหน้าใส่ไปที่เพชรนำโชคก่อน เล่นเพชรนำโชคมีโอกาสกินเต็มด้วย นะครับไปปลายถ้ามาเร่งเยอะเกินไปแล้วน็อกเขาไม่ได้ ขยับขยายเอาไม่เป็นไรนะครับแต่ตอนต้นนี่หน้าเข้าไปที่เพชรนำโชคก่อน นะครับเพชรนำโชคก่อน นะครับ คู่เอกครับแป๋งนกเขากม11แจ็คลูกมะขามหวานนะครับต่อยกับเพชรดำเพชรเกียรติเพชร ฟอร์มล่าสุดก็ แป๋ง พลิกชนะ ไม่จะพลิกหรอก มวยครบยกน่าจะเป็นต่อ แต่ราคามันแยกกันต่อ 8-1 10-1 ต่อยช่อง7สี คู่นี้มีผลพวงมาจากเมื่อวานเนี่ย คู่ไอ้แบทแมนน่ะต่อยสมุยนี่มึงจะ แหม ต่อยสมุยนี่มึง ยังลากมาชนะได้เอาพูดแค่นี้พอไม่อยากพูดหยาบๆต่อยสมุยเนี่ย น่าจะแพ้มึงยังชนะหรือต่อยในบ้านเนี่ยจะกล้าสวนมันไหมอ่ะ พี่ กล้าสวนมันไหมอ่ะ นะครับบรรยากาศหน้าเสืออะไรเนี่ย เพชรดำน่าจะดีกว่า แต่อาวุธมวยโดยรวมเนี่ย ผมว่าไอ้แป๋งไม่แพ้นะถ้าต่อยกันแบบครั้งที่แล้วราคาคงไม่จากแบบ21 31เหมือนครั้งที่แล้วอ่ะ นะครับถ้าไม่ยึดว่า ไม่กล้าออกสวนว่ะ คือถ้าต่อยที่อื่นน่ะ ต่อยราชดำเนิน ต่อยรังสิตอย่างเงี้ยผมออกรองแป๋งทีเด็ดเลย อาวุธมวยได้เปรียบทุกอย่าง ความเป็นมวยสมองมวยลูกแก้ลูกการลูกเอาตัวรอดดีกว่าหมดทุกอย่าง แต่ว่าต่อยระบบปิดช่องเจ็ดสีอ่ะ ถูกป่ะ ไม่กล้าสวนมันน่ะ นะครับไม่กล้าสวนมันก็ไปตามมันนั่นแหละ นะครับมันเล่นเราเล่น นะครับดูประกอบเอาอีกทีหนึ่งอย่าออกเพชรดำแล้วกันกัดฟันออกอย่างผมบอกอะถ้าว่าต่อยที่อื่นเนี่ยผมลองทีเด็ดเลย แปงเนี่ยลองทีเด็ดต้องลองทีเด็ดเลยถ้าต่อยที่อื่นเนี่ยต่อยล่ามเนินต่อยอย่างที่บอกอะนะครับ แต่นี่มันต่อยเนี่ยโอ้ต่อยช่องเจ็ดต่อยในรังเขาอะ ต่อยในมุ้งอะ ไม่ได้ต่อยในบ้านนะต่อยในมุ้ง นะครับเพชรดำ สิ่งแวดล้อมอะไรเขาได้เปรียบอ่ะ อันนี้พูดกันตรงๆเลยนะครับภาษาคนเล่นผมพูดตรงๆเลย นะครับไม่กล้าสวนครับ ออกเพชรดำ จบ นะครับ จบ หน้าลุ้นหน้ารักหน้าวัดนะครับ หน้าลุ้นหน้ารักหน้าวัด มันมวยมาแทนเยอะ มาแทนเยอะ มาแทนเยอะ สองตัวนะครับ หน้าวัดผมว่าหน้าวัดไอ้ของพี่หนุ่มอ่ะ ของพี่หนุ่มบางกะดีอ่ะ ผมว่าหน้าวัดแสนกล้านะครับอีกตัวหนึ่งก็เป็นเพชรนำโชคสอโต้งปาจีนหน้าวัดสองตัวสำหรับผมนะช่องเจ็ดสีที่เหลือดูประกอบ นะครับเพชรดำเนี่ย ต้องโกงเขาอะ อาวุธอะไรดี เป็นรองทุกอย่าง นะครับแต่ว่าต่อยช่องเจ็ดสีก็อย่างที่บอกอะ ไม่กล้าสวนมันนะครับก็ตามเข้าไปคู่อื่นดูประกอบแล้วกันนะครับ คู่ อื่นดูประกอบหน้าวัดอาทิตย์นี้สองตัวนะครับคัดมาก็สองตัวถ้าชอบเหมือนกันก็ไปได้ นะครับ ชอบของหนุ่มบางกะดีตัวหนึ่งแสนกล้าแล้วก็ผมชอบอีกตัวหนึ่งก็ชอบเพชรนำโชคผมว่าธาตุมวยมันดีกว่า โอเคนะครับเรียบร้อยนะผมขออนุญาตไป ขึ้นไปรับแขกต่อเดี๋ยว หูเนี่ยสมัครได้เพราะลูกน้องรอรับโทรศัพท์อยู่ที่บ้าน นะครับลูกน้องรอรับโทรศัพท์อยู่ที่บ้านหูโทรเข้าไปสมัครได้ 0948367521 นะครับ 0948367521 รายวัน เพียงเดือนละ200 บาทเครื่องเหลือเยอะแยะนะครับเพราะสั่งเครื่องมา เยอะนะครับ จบ300แล้วเนี่ย300กว่าเครื่องแล้ว นะครับ2ตัวพี่ติดดาวเนี่ยเลือกเอาเลยนะครับ3ดาวก็ผมชอบไปที่เจ้า เพชรนำโชคนะครับ2ดาวผมไปที่แสนกล้าแล้วกันอ่ะ3ดาว2ดาวนะครับ3ดาวเพชรนำโชค2ดาวไปที่แสนกล้าคู่อื่นมวยมาแทนเยอะ นะครับมวยมาแทนเยอะก็ออกไปตามนี้ก่อน นะครับออกไปตามนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะพี่นะผมขออนุญาตไป รับรองแขกก่อนแล้ววันนี้ผมมางานแต่งน้องนะครับมางานแต่งน้องวิถีไทยผมไม่มีข้อมูลเลยลูกพี่ ผมไม่มีข้อมูลเลย ผมไม่มีข้อมูลเลย ไม่มีข้อมูลเลยเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวผมลงไว้ให้ใต้คลิปแล้วกัน ใน YouTube อ่ะเดี๋ยวผมลงไว้ให้ใต้คลิป นะครับลงไว้ให้ใต้คลิปส่วนลายเสียงก็ไป รอดูในกลุ่มแต่ใน YouTube เดี๋ยวรอดูใต้คลิปนะวิถีไทยเดี๋ยวสืบให้ก่อนผมไม่อยากบอกมั่วๆไงลูกพอเราคนเอาไปตามเนี่ยเขาใช้เงินเล่นเนี่ย มันต้องรู้จริงอ่ะถึงจะพูดอะไรออกไปได้นะครับสืบมวยมันต้องสืบให้รู้ให้จริงอ่ะ นะครับเอาตามนี้นะครับพี่นะขออนุญาต ไปดูงานแต่งน้องก่อน นะครับ ดูงานแต่งน้องก่อนนะครับก็เดี๋ยวผม วันนี้ผมพาก2รอบช่อง7สีกับราชดำเนินรอบแรกฝากภาคนะครับแล้วเจอกันในสายครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์นะขอบคุณลูกค้าทุกท่านครับตลอด5ปีจะ6ปีแล้วนะครับตอนนี้ยอดสมาชิกก็เยอะขึ้นเยอะขึ้นตลอดไม่มีลดลงเลยนะครับมวยหูนี่ก็300กว่าเครื่อง ลายเสียงก็160คน ลายพิมพ์ก็อีกหลายร้อยคนนะครับโดยรวมๆแล้วเนี่ยตกต่ออาทิตย์หนึ่งอ่ะพี่รวมทั้งหมดเนี่ยทั้งลายพิมพ์ลายเสียง มวยหูเนี่ย ไม่ต่ำกว่า500ชีวิตนะครับที่ฝากความหวังไว้กับผมก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะจากใจผมนะครับไม่มีพวกพี่ก็ไม่มีผมเหมือนกันนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับเฮงๆรวยๆครับ